สวัสดีครับพี่น้อง นี่สิมาเบิ่งพามาเบิ่งนกใหม่ครับผม นกใหม่สายภูเขาครับผม เป็นหยังคือบอกว่าใหม่พี่น้อง
ได้มาหมดแล้วมาแยก
เป็นหยังคือบอกว่าใหม่นกตัวนี้ก็คือ ผมเพิ่งเอาขึ้นกรงได้ประมาณหกเดือนกว่าๆครับผม หกเดือนกว่าๆนิ่งครับนกตัวนี้นิ่งอีหลี นิ่งจนหางบ่หักเลยแหละพี่น้อง เสียงก็คือเสียงกลางครับผมเสียงกลางไป ไปไปใหญ่พุ่นละเสียงกลางอ่ะเสียงขึ้น เสียงขึ้นดีพี่น้องตัวนี้ นิ่งมากเลยครับผม เบิ่งหลายตนหลายโตครับพี่น้อง หลายตัว หลายคอครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้นกตัวนี้ ตัวใหญ่อีหลี แล้วก็นิ่ง ขันคูแล้วพี่น้อง ทั้งขันทั้งคูเองแล้วอยู่ในกรงเด้อ แต่ว่าจดบ่ทันคูพี่น้อง นกอายุกรงอยู่ทันได้ดีอยู่ เบิ่งเอาพี่น้อง ถ้ามีพี่น้องผู้ใดสนใจหรืออาจารย์ท่านใด ถูกใจก็ โทรมาครับ ยินดีแบ่งให้ทุกคนครับผม แบ่งให้ทุกคน ครับผมเบิ่งเอาครับผม ถูกตาถูกใจผู้ใดบ่ แต่นกตัวนี้นิ่งจริงๆครับผม นิ่งอีหลี ผมถ่ายใกล้ๆให้เห็นเลยอันนี้ ยังแต่เสียวกล้องเขาในกรงเขาครับผม นิ่ง นิ่งบ่พี่น้อง ถูกตาถูกใจบ่ถูกตาถูกใจก็ โทรมาพี่น้องตัวนี้ผมเปิดแบ่งให้อยู่ครับผม อ่าคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละครับพี่น้อง โอเคครับ